น็อกน็อก ตัวบนหมดตัวบนหมด
เดือดว่ะ
ไม่มีเนาะเฮ้ย เอาตีเรานี่หว่า เดี๋ยวดูกันนะ ไม่เห็นว่ะ เฮ้ยเหมือนมีตัวนะจิ๊กซอว์นะ มันกระตุกอ่ะ เฮ้ยมีตัวมีตัวกระตุกมากอ่ะ
นี่ไง ยัดตัวนี้ก่อนเลย
โอ้เต็มตึกเลย
โอ้โอ้ ไม่เป็นไร
อุ้ยมันเลงมันเลงมันเลง ตึกนี้ก็มีนะ
Marked a location.
อุ้ย
โดด
โดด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 
มีเพื่อนอีกนะที่ไอ้ตัวลูกซอง
ใช่ใช่ยังน้องอยู่นะ
สองตัวว่ะ
ที่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ครับ เอายาจะบอกเออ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  อืม
โหล่าสุดยิงกันเองแล้ว
เอานะ
ใช่ไม่เห็นตัว
ผม ผมผมไปยิงเบอร์สี่เมื่อกี้
งงหมดเลยเนี่ย หมดหมดหมด
โอ้โห
อุ้ย อาร์ คิว อ่ะ
มีรถมาอีก
รถมาอีกรถมารถ
มีรถมา
เออ
มา
มันวะ โอ้โหติง
ตึกนู้นเหรอ
ใช่ใช่ตึก นี้
Watch out!
ตันอะไรปะ
หมดไหมหมดไหม เดี๋ยวตัวบนตัวบน
มันโดด
โดด
ตัวบนโดดตัวบนโดด ตัวบนหมดตัวบนหมด
เดือดว่ะ
อะไรครับเนี่ยยิงไม่ทันน้องๆเลยครับผมโอ้โห
ขำไอตัวสุดท้ายเมื่อกี้
มันโดดอะน็อกกลางอากาศเลย
<laughs> แม่งแอะ ใช่
แต่นั่นแหละเดี๋ยวสกอตรอนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮีย
อ๋อ
บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
อ๋อ
โอ้ยเย่เย่เย่
เลี้ยวเลี้ยวอย่างนี้ต้องเลี้ยว
ตายไม่ทันนะ
หลังคาเต็มเลยหลังคา ตกตกตกหลังคาลงละ มันออกมันออกมันออก ออกแล้วออกแล้ว
ขี่รถออกอะพี่
มันอ้อมมันอ้อมเราเราต้องหนีออกจากตรงนี้เลย มันจะอ้อมมันจะอ้อม เฮ้ยมีรถมีรถ
เฮ้ยข้างหน้า สองคันสองคัน
นี่ไงตีนี้แหละตีนี้แหละที่หนีเราอะ
อุ้ย
นี่เลย
มี buggy จอดใกล้นะ เดี๋ยวพี่ปั๊มเลือดก่อนนะโอ้โคตรเจ็บเลย
ใกล้ดาวแล้วใกล้ดาวแล้ว
ใช่ตัวใกล้ดาวนะตัวไกลยังไม่ดาว สวยสวยสวย
มาดิมาดิ
อะไรครับเนี่ย โอ้โห พวกเองก็โหดเกิน โอ้โหรถควันขึ้นอีกแล้วเฮ้ยข้างหน้ามีคน
อือหือ
โอ้โห
เฮียละ อย่าให้ได้ลุกบอกเลย เฮีย
อืมจะมาแล้ว
โอ้โหจะถึงอยู่แล้วเฮีย
น็อกน็อกน็อก
เออ สวยเหลือเหลือแต่ตัวไกลแล้ว
เออ
พี่ไม้ ชุบชุบเบอร์สี่นะพี่
ได้ได้ได้เอ้าโอ้โหน็อก
ไม่นนท์จะวิ่งมาไงจะวิ่งมาชุบแล้วโดนยิง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่ชูเอง
เดี๋ยวนนท์ชุบให้ก็ได้
ได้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 
โอ้ยเหี้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
พี่ไม้ไปเล่นเลย
มันยาวมันยาว เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว พี่ไม้มันเจ็บแล้ว
ตายตาย
โอ้
อุ้ยโหเต็มเลยตรงสโมกอะ
เนี่ย
ผมจอดทิ้งเพื่อนลง
น็อกแล้ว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  ไปไหน
เอียลูกซองสัตว์หน้าถนน ต้ม พี่บอกแล้วใจเย็นก่อน มาแล้วมาแล้ว
นอนมาแล้วมาแล้ว
ฉันกี่โมงก็ห้ามดูดบุหรี่แล้ว
จ้าจ้าจ้าไปเยี่ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮียรถเราจะระเบิดว่ะ
Get in the car.
ไม่ได้รถจะระเบิดแล้ว ว้า จะรอดไหมเนาะกู อุ้ย
โดนยิงโดนยิง
เฮ้ย เฮ้ยมันโดนหลังโดนหลัง
ไม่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 
ก็กล้องเรามานี่เลยกล้อง
Marked a location.
smoke smoke ตรง smoke เลย หมดหมด อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมีรถอีกสกอ ต
Watch out!
บนเขาระวังนะ ไหนไหมไหม ไปไหนวะนะไปนู่นละ
Watch out!
เฮ้ย
โอ้นี่ไงบ้านนี้แหละใช่ใช่ใช่ เฮ้ยอีกาอีกา อีกาอีกาอีกา
คนละตี้คนละตี้กันด้วย
เฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้โห น็อกน็อก
มีตัวนึงตัวนึงตามตาม
เฮ้ยตรง airdrop มีรถสกอต ใช่ไหมวะ
Marked a location. Enemies ahead!
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว ตรงตรง airdrop เลย ป้าป้าเข้าเลย
เดี๋ยวเลย
วิ่งเอาเลยใช่ไหมโอเค อยู่หลังรถว่ะ
ซ้ำซ้ำซ้ำ ร้อย
ซ้ำใช่ไหมซ้ำใช่ไหมหมด
ไปหมดแล้ว
โอ้โหอะไรครับเนี่ย ชนเลยเหรอเฮ้ย
Watch out!
คอนเทนเนอร์ อุ้ย เฮียเอ้ยสกอต sniper นะ
ก็เหลือสองตัว
สกอตบ้านเหลือ ข้างๆเราปะสกอต
Watch out!
จับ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  พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มันโดนมันโดน ร้อย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งยิงคมเกิน เอ้าเฮ้ย เอาน้องอีก
Watch out!
น็อกน็อกน็อก
ข้างล่างข้างล่าง
ห้องน้ำเหรอ หมดหมด
เดี๋ยว
โอ้ย ไม่รู้ว่าตรงสกอตมีไงเมื่อกี้ แม็กดำเหลือเด้อ
I got supplies.
เฮ้ยมีรถมามีรถมา นนนน หน้ากล้องเลยกล้องยิงเรียกเลยก็ได้สวยสวย โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ พี่ยิงโดนนะ
จอดพอ
นนนนโล่งเกินนนขึ้นมา มาละหน้านนเลย
ใช่ สวยพี่
สวยน้องสวย สวยมากสวยมากเลยอีกตัวหนึ่งนะ นนนนใจเย็นนนนนอย่าเพิ่ง
มันทำไม่ได้
หมดเลยหมดเลย
เฮ้ยยิงไม่ตายเฉย
โล่งไปไงพี่เลยไม่ค่อยอยากให้วิ่งไปเมื่อกี้
นนนนมั่นใจในคนค้ำไง
มั่นใจอะไรพี่ไม่มี
อย่างเมื่อกี้
scope ฮัลโหลมีแต่ red dot เนี่ย เฮ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่งนน
ได้
เอาหนี
เออชนบ้านชนบ้านสวย
เฮ้ยในบ้านมี เฮ้ยขึ้นมา
หกเลยสมอง
วิ่งเข้าเลย อุ้ยเฮ้ยเอ้ย
วิ่งอยู่นะ
ไว้ตรงไหนน็อกพี่
ตรงก้อนหิน
ตรงนี้
Marked a location.
แต่ตัวบนอยู่ไหนอะ
ตรงนี้ต้นไม้ต้นไม้สามต้นอะไม่รู้ต้นไหน
พี่หาอยู่แป๊บนึงนะ
มีสโมกไหมพี่เหลือตัวเดียว
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่สโมองให้นนท์ก่อน
ต้องค้ำให้กันอะ ตด
กล้องแป๊บนึงนะ พี่สโมองให้นนท์ก่อน
เอาเลยพี่ ใช่ สวย
สวยสวยกล้องสวยเดี๋ยวชุบนนท์ก่อน
นนนนคือตัวล่อ
ไม่ไงมันมีสี่ตัวเลยนึกว่านนท์เห็นนะเมื่อกี้
นนอืมนนคิดว่าอยู่นู่นกันหมดนี่
บ้านไม่มีบ้านไม่มี เฮ้ยรถมานน ท์
Watch out!
รถมารถมา น็อกสองแล้ว สวยสวยหมดหมดหมด เหลือตี้สุดท้ายแล้วเนี่ยสี่ตัว
Marked a location.
โอเคเนาะ
เออ
อุ้ย โอ้ใกล้ๆเอง โคตรเจ็บอ่ะเสื้อขาวเจ็บมากสวยสวยน้อง กล้องระวังนะมีอีกตัวหนึ่ง หลังของหินเลย อ้าวไปไหนแล้ว
ไอ้เหี้ยมันนอนมันนอน
กล้องกล้องงูงูถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยเลยถอยเลย เราไปเล่นในวงดีกว่า กล้องอย่าโผล่นานนะบ้านจะยิงมา เนี่ยวงจะบีบแล้วมันก็ต้องวิ่งพวกเนี้ย น็อกน็อก สวยน้องสวยสวยเหลือตัวเดียวในบ้าน ได้ยินเสียงเท้าไหมอย่าเพิ่งไปใกล้มันมากนะ พี่ยิงช่วยไม่ได้นะ สวยสวย โอ้
ยอด
โอ้โคตรแบบลุ้นจัดอะนนท์ มันเกิน